ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็ วันที่สามนะครับผม ของการตีรังผึ้งผานะครับ นะครับเรามาดูกันครับเหลือกี่รังนะครับ นี่ครับ แม่วินหวันเลยนะครับผม เหลือเยอะนะครับผมเหลือประมาณสิบกว่ารังนะครับ ตอนนี้ตีได้ประมาณสิบสี่รังครับ นี่ครับด้านล่างเลยนะครับผม นี่แนวด้านล่างนี่ตีไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่านี่ตอนเราโรยด้านบนลงมานะครับผม เชือกอยู่ห่างจากผามากครับผม ก็เลยตีไปได้นะครับผม เพราะว่าอยู่ห่างจากผาเยอะเลยครับ อันนี้ก็จะตีอีกสี่หลังนะครับผมนี่ครับหลังนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ สี่หลังด้านบนนะครับผม นี่ตีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันด้านบนนะครับผมแม่เริ่มลงแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้วันสุดท้ายครับผม ของการตีรังผานะครับผมวันที่สามนะครับ ตอนนี้เหลือห้าลังนะครับ ประมาณยี่สิบลังนะครับผมได้ครับ ที่มาได้ก็ประมาณ อืม น่าจะได้ประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็ มันไก่นะครับผมเดี๋ยวครับนี่ไทยให้ดูนะครับ นี่ครับแต่ละลังครับมันไก่กันนะครับ นี่ครับที่เหลือนะครับที่บ่ได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับแนวด้านล่างนี่ครับผม ก็ยอมัน ห่างนะครับผม โรยตัวลงมามันจะห่างนะครับดูดูแนวเชือกนะครับ นี่ครับแนวเชือกที่ลงไปนะครับแล้วก็หลังครับมันอยู่ห่างนะครับผม ห่างมากนะครับ แล้วก็หลังก็บอกค่อยใหญ่ครับ เอาลำบากนะครับผม อันนี้ก็นี่ครับ แถวนี้เลยนะครับผมระแวกนี้ครับ ห้าหลังนะครับ ห้าหลังใหญ่ครับ อันนี้ปาดน้ำหวานมาแล้วนะครับผมแต่เหลือหลังหนึ่งครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ นี่นายกับก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
โอ้ใครวะนี่ เออบอกตรงนู้น น้องก็จะดี
น้อง มุมน้องอันนี้เออไม่ไม่ไหน ขนมห่อนห่อนเงา นี่มันดีกว่า เออ จะมัน มันจะติดของเก่ามันเนี่ย
กำลังยึด
มันกันฮะโอ๊ตจะนั่งกันนะ
ย่างรถ
นี่วะนี่วะ มัน เอาอะไรดึงวะ ไหนดึงเดีย
ได้นะทำต้นอ่ะ
มา ครับฟาดน้ำหวานแล้วนะครับผม
นี่มือยืดตึงกับใคร
โอ้ไปอู้ว่ามันตึงน่ะ
เนี่ย
มันรุดมือ ยากอะ เนี่ยฟาดด้วยข้างอย่างว่า
ไว้เจอครับ เออ เออ
<laughs> อย่างมันอย่างใครมัน
ปันหลุมปังกัน
ฟาด
ปันกัน เปิดเปิดบุก ครับสวยงาม รถปวดแขนนักอะเนี่ย อิ่มหมอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอาเก็บฟางมาแถหน่อยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังรุด
ดึงขึ้นครับดึงขึ้น ดึงขึ้นหน่อย โอ้ ได้แปลง ดึงขึ้น
สุดยอดครับสุดยอด คมแบบปวด ลาย ก็นึกว่ามันหัวคมนะ
เหนียว ดึงขึ้น
เอา
ไปเลย
ไอ้
เอาเอาหมดอ่ะใส่ไปฮัน
คนหมุนวนๆมา ใส่แห้งหนักได้หมุนวนๆ
ยกหน่อย ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย ดึงขึ้น เออพอ
ได้ไหม ปีนไง
เอาเอาเลยไปเลย ปิ้นปิ้น
กดมีดลงหน่อยนั่นครับพอดี
เออหมุนเลย หมุนมา หมุนมา หมุนเลย นักหลับ ไม่เจ็บ
ยอดครับผม ไม่ธรรมดานะครับ เป็นละลังครับ
เออ
งานหน่อยงานหน่อย
ลงหน่อยลงหน่อย
ปล่อยโป้หน่อย นี่ก็ได้ครับ นี่ได้เนาะ
คนเลยคนแข็งขนาด
เอา เออนี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
มันเป๊กอะโหนี่ออนไป
เดี๋ยว
ใครมันเต็มใครลงกำนี้กะ
มาค่ะปาดมาเอาไปปาดน้ำได้ได้นะค่ะ
ตึงอ่ะ มันบดถึงอ่ะเดี๋ยวนั่งลุ่มหน่อยก่อน ลงลุ่มหน่อย เตึง มันบดถึง ลุ่มอ่ะ เอ้ยมันถนัดก็มันไปกำใครได้ยังฟาดก้นอ่ะเออไม่อย่ารุด
เนี่ย
นองกันกันนะ
นี่อันนี้อ่ะ นี่นะกับปาดมาน้ำแผ่นน้ำแผ่นอ่ะ
เฮ้ยได้กำเอา
เออมา
โป้ไปไหนโป้ไกลเอา
เออมาไปกัน ถ้าตอนนี้ขนาด
เดี๋ยวยัดในถ้วยนี่
นั่นนะฮะ
กำกะ ไม่กำใกล้เลยก่อนงา อืม อ่อนเห็นไหม โอ้แม่ หันนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่อนอันนี้อ่อน กำดังแข็งแข็งมากำเนาะ
สองอันได้เหรอ
หมดเลยกันนี่ นั่นก็สองอ่ะ อ๋อ หมดอ่ะ กล้องปุ้ยมาดับไปเหี่ยถามนี่ ทำให้แข็งแล้วปีนออก จำเรามือ ปาดน้ำหวานกันนะครับ ตรงนี้
จะเหลือคนไหมแน่ นับก่อน พอปะพอพอ
ไปลงก่อน เดี๋ยวนี้มันปาดไข่อยู่ก็ปาดน้ำหัวมัน แป้งอ่ะยุ่งแป้งอ่ะ เอาสัก
ต้องรอดู
เอามีดแนว
เขาจะไปก่อนดูนี่